สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันนะคะ เป็นเรื่องกองทุน ETF ตัวหนึ่งชื่อว่า GPIQ ค่ะ เรามีข้อมูลเกี่ยวกับกองทุน GPIQ โตแรงพร้อมปันผลรายเดือนอยู่ในมือ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า เอ๊ะกองทุนนี้จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่ ลงทุนในอะไร กลยุทธ์เป็นแบบไหน แล้วก็เอ่อจุดเด่นจุดด้อยมีอะไรบ้าง แล้วมันน่าจะเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ GPIQ นี้คืออะไรคะ ถ้าแบบง่ายๆเลยนะคะ ชื่อเต็มเขาคือ Goldman Sachs Nasdaq ร้อย Premium Income ETF ค่ะ หลักการเหมือนกับว่าเขาพยายามจะผสม สอง อย่างเข้าด้วยกัน คือ หนึ่ง โอกาสโตจากหุ้นกลุ่มเทคใน NASDAQ ร้อย แล้วก็ สอง คือการสร้างรายได้เข้ามาทุกเดือนค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ตรงเนี้ยแหละค่ะที่เอ่อมันดูน่าสนใจเหมือนกับว่าเอา คิว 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 มาแต่พยายามทำให้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกเดือน โดยที่ยังเปิดโอกาสให้พอร์ตมันโตได้ ไม่ได้แบบว่าโดนล็อกการเติบโตไปซะหมด เหมือนพวกกองทุน cover call เต็มๆ อย่าง JEPQ นะคะ
ครับ คือจุดที่น่าสนใจก็คือวิธีการลงทุนเขานี่แหละครับ GPIQ เนี่ยลงทุนในหุ้นใหญ่ร้อยตัวแรกใน NASDAQ ก็จริง คล้ายๆ คิว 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 แต่ว่าเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า active management คือทางผู้จัดการกองทุนที่เป็น Goldman Sachs เนี่ยก็จะเลือกว่าจะปรับน้ำหนักหุ้นตัวไหนไม่จำเป็นต้องเหมือนดัชนีเป๊ะๆนะครับ อันนี้จะต่างจากกองทุน passive ทั่วไป ส่วนหุ้นเด่นๆ ที่เขาถืออยู่เนี่ยเอ่อจะดูข้อมูลช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราคุ้นๆกันดี อย่าง Microsoft Nvidia Apple Amazon Meta Google นะครับ Broadcom เอ เอ็ม ดี ก็มี เรียกว่าได้หุ้นเทคชั้นนำไปครบๆเลยครับ แต่ว่ากลยุทธ์สำคัญเลยคือเรื่องการขาย covered call แบบบางส่วน เขาใช้คำว่า partial นะครับ คือไม่ได้ขาย call options ทับหุ้นทุกตัวในพอร์ตเหมือนที่เอ่ออย่าง JEPQ ก็ทำแต่จะเลือกขายแค่บางส่วนเท่านั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ หมายความว่าเหมือนกับว่าถ้าเรามีพอร์ตหุ้นอยู่สมมุติมีร้อยตัว ก็อาจจะเลือกขาย call ทับไปแค่ สามสิบสี่สิบตัวอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะไม่ใช่จำนวนตัวเป๊ะๆ แต่เป็นสัดส่วนของพอร์ตครับทำให้มันยังมีพื้นที่ หรือที่เขาเรียกว่า upside อะครับ ให้ราคาหุ้นส่วนที่เหลือที่ไม่ได้โดนขาย call options ไว้เนี่ย มันยังวิ่งขึ้นตามตลาดได้ วัตถุประสงค์เขาก็คือ ได้ทั้งการเติบโตจากหุ้นส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาค่าเบี้ยประกันหรือพรีเมียมจากการขาย call options เนี่ยมาจ่ายเป็นปันผลรายเดือนให้นักลงทุน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเอ่อถ้าเปรียบเทียบกับสวนผลไม้ที่เราคุยกัน ก็คือยอมขายสิทธิ์เก็บผลไม้ล่วงหน้าไปแค่บางแปลงก่อน เพื่อเอาเงินค่าสิทธิ์ the premium มาใช้ แต่ก็ยังเหลือต้นไว้อีกเยอะเลย ให้เราได้ลุ้นว่าเออราคาผลไม้ในอนาคตมันอาจจะดีขึ้นอีกก็ได้ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ เห็นภาพชัดเจนเลย ก็คือได้ทั้งค่าพรีเมียมมาเป็นรายได้ แล้วก็ยังเหลือส่วนให้ลุ้นการเติบโตด้วย
ฟังดูเป็นคอนเซปต์ที่เอ่อน่าสนใจมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องการพยายาม balance รายได้กับการเติบโต แล้วถ้ามองในแง่ข้อดีหรือจุดเด่นชัดๆ ของ GPIQ ล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับ จุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องการจ่ายปันผลเป็นรายเดือน ซึ่งจากข้อมูลที่คาดการณ์กันเนี่ยเอ่อก็น่าจะอยู่ราวๆ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ตัวเลขนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียว และที่สำคัญคือมันยังเปิดโอกาสให้มูลค่าเงินลงทุน หรือ NAV เนี่ยเติบโตได้มากกว่ากองทุนที่ขาย Call Stem Port อย่าง JEPQ นอกจากนั้นก็เอ่อการที่บริหารโดย Goldman Sachs ซึ่งก็เป็นสถาบันการเงินระดับโลกที่น่าเชื่อถือ ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ
อืม ค่ะ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างก็ต้องมี สอง ด้านเนาะ แล้วข้อควรระวังหรืออาจจะเรียกว่าจุดด้อย มีอะไรที่เราต้องรู้เกี่ยวกับ GPIQ บ้างคะ
ครับ ก็มีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันครับ อย่างแรกเลยก็คือกองทุนนี้ยังถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ เขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลผลการดำเนินงานย้อนหลังมันก็อาจจะยังได้มีมากนัก ให้เราดูยาวๆได้ ประเด็นต่อมาก็คือด้วยความที่เขาเป็น Active Management อย่างที่บอกไป ผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้ล้อไปกับดัชนี NASDAQ ร้อย แบบเป๊ะๆตลอดเวลา อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า tracking error หรือความคลาดเคลื่อนจากดัชนีได้บ้าง ซึ่งมันก็เกิดจากการที่ผู้จัดการกองทุนเขาเลือกปรับน้ำหนักหุ้นเองไม่ได้ลอกดัชนีทั้งหมด สุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องปันผลครับ คือถึงแม้จะมีการคาดการณ์แต่เอ่อมันก็อาจจะยังไม่ได้นิ่งเข้ากับกองทุนที่เขาจ่ายปันผลมานานแล้วนะครับ อาจจะมีความผันผวนของอัตราปันผลได้บ้าง
อืม ก็น่าคิดค่ะพอเห็นภาพรวมทั้งกลยุทธ์ ข้อดีข้อสังเกตแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าจะมองว่า GPIQ เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับนักลงทุนกลุ่มไหนเป็นพิเศษพอจะสรุปได้ไหมคะ
ครับ ดูแล้วเนี่ย GPIQ น่าจะตอบโจทย์นักลงทุนได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กลุ่มแรกเลยที่ชัดๆ ก็คือ สายที่เน้นปันผลหรือว่าคนที่ต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอทุกเดือน อันเนี้ยตรงเป้าเลย กลุ่มที่ สอง ก็น่าจะเป็นสายเติบโต ที่ยังอยากได้ประโยชน์จากการขึ้นของหุ้น tech อยู่ แต่ก็อาจจะอยากลดความผันผวนลงมาหน่อย แล้วก็ได้รายได้เสริมด้วย เพราะอย่างที่บอกคือ GPIQ มันมีupside มากกว่า JEPQ
ค่ะ
กลุ่มต่อมาก็อาจจะเป็นเอ่อนักลงทุนวัยใกล้เกษียณหรือว่าเกษียณไปแล้ว ที่ต้องการรายได้ประจำมาใช้จ่าย อันนี้ก็น่าสนใจ หรือจริง ๆ แล้วแม้แต่นักลงทุนที่ยังอยู่ในวัยทำงานเนี่ย ก็อาจจะใช้เป็นเครื่องมือในการลงทุนระยะยาว อาจจะใช้วิธี ดี ซี เอ ก็คือทยอยลงทุนไปเรื่อย ๆ สม่ำเสมอ เพื่อสะสมหน่วยลงทุน รอทั้งการเติบโตแล้วก็รับปันผลระหว่างทางไปด้วย
อ๋อ ก็คือ ดี ซี เอ ได้ด้วย
ได้ครับ แล้วก็อาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เอ่อกำลังลังเลอยู่ ว่าจะไปทางเน้นโตสุดๆ อย่าง คิว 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 หรือ คิว คิว เอ็ม ดี หรือจะไปทางเน้นปันผลสูงๆ แบบ เจ อี พี คิว ดี ตัว GPIQ เนี่ยมันก็เหมือนเป็นทางเลือกสายกลางที่ดูสมดุลน่าสนใจครับ
อืม ก็น่าจะเหมาะกับหลายกลุ่มเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่แบบว่า เน้นเก็งกำไรระยะสั้นมากๆเลย อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะที่สุดเท่าไหร่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองเปรียบเทียบ GPIQ กับเอ่อกองทุนพี่น้องอย่าง คิว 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 เอ็ม ซึ่งก็คล้ายๆ คิว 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 เนาะ แต่ค่าธรรมเนียมอาจจะถูกกว่าหน่อย กับ เจ อี พี คิว แบบตรงๆเลยได้ไหมคะ ว่าต่างกันยังไง
ได้ครับ ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับ คิว คิว เอ็ม เนี่ยก็จะเน้นการเติบโตของมูลค่าเงินลงทุนหรือ Capital Gain เป็นหลักเลย ปันผลจะค่อนข้างน้อย ความผันผวนก็จะสูงตามตลาดหุ้นเทค ส่วน เจ อี พี คิว อันนี้จะเน้นสร้างรายได้หรือปันผลให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยการขาย cover call แบบเต็มที่เลย ซึ่งมันก็จะไปจำกัดโอกาสเติบโตของเงินต้น แต่ก็แลกมาด้วยความผันผวนที่น้อยลง
ค่ะ
ส่วน GPIQ ก็จะอยู่ตรงกลางระหว่าง สอง ตัวนี้ครับ คือให้ปันผลในระดับที่เรียกว่า ปานกลางถึงค่อนข้างสูง แต่ก็ยังคงมีโอกาสให้เงินลงทุนเติบโตได้ด้วย ความผันผวนก็จะอยู่ระดับกลางๆครับ ไม่สูงเท่า คิว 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 เอ็ม แต่ก็อาจจะไม่ได้นิ่งเท่า เจ อี พี คิว
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือ GPIQ เป็นเหมือนตัวเลือกที่พยายามจะหาจุดสมดุลสำหรับคนที่อยากได้ทั้งการเติบโตจากหุ้นกลุ่ม NASDAQ ร้อย แต่ก็ยังต้องการกระแสเงินสดหรือปันผลเข้ามาสม่ำเสมอรายเดือน โดยอาศัยกลยุทธ์ที่เป็น active management แล้วก็มีการขาย cover call แบบบางส่วน ภายใต้การบริหารของ Goldman Sachs
ถูกต้องเลยครับ การที่เรามาดูข้อมูล GPIQ กันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพกองทุนที่มีแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ ในการพยายามจะประสานกลยุทธ์การลงทุนที่ดูเหมือนจะต่างกัน ให้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็บริหารจัดการโดยสถาบันการเงินชั้นนำด้วย แต่ทีนี้ครับ มันก็มีคำถามหนึ่งที่เออน่าสนใจแล้วก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไปในระยะยาวเหมือนกันก็คือว่าไอ้กลยุทธ์ Active Covered Call แบบบางส่วนที่ GPIQ ใช้อยู่เนี่ย ในระยะยาวแล้วมันจะสามารถสร้างสมดุลที่ยั่งยืนระหว่างการเติบโตของเงินต้น กับการสร้างรายได้สม่ำเสมอได้จริงหรือไม่ และมันจะทำได้ดีแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามองไปที่สภาวะตลาดหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ที่เรารู้กันดีว่ามันมีความผันผวนสูง แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก อันนี้คงเป็นประเด็นสำคัญที่เราอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไปในอนาคตครับ